ไหนวะเนี่ย ใช่ ถ้าจะขับรถนะต้องเล่นแผนที่นั้นแผนที่เดียวเลย ว่าไปดูสปอยของคนจีนมา เรามาตรงนี้ที่แรก ตอนนี้มีไอเทมชิ้นใหม่เข้ามาแล้ว มันคือ หมวกทองคำราคา 200,000 นะมันจะไม่เจอของดีเลย อ๋อ เฮ้ย เหมือนเอ scope นั่นเลยอะ scope 1.4 อะ <coughs> ผมเล็งงี้ดีกว่าวะ AUG นี่ อ๋อ เซฟผม เสียงปืน เสียงปืน ตรง airdrop นี่มันน่าจะมีตี้อะ ชัวร์ ผมไม่ไปแน่นอน ไปทำเหี้ยอะไรครับ <laughs> ขออภัยสำหรับคำหยาบที่ไม่สุภาพ ไปให้โดนยิงเลยฮะ <laughs> เพราะว่าหลักการเดียวกันกับ PUBG เลย ไปหา airdrop แม่งมีตี้มาสมทบ ถ้าเป็นของในเกม PUBG นะ สบู่2ก้อน มันต้องโฟกัสการเล่นดีๆ ถ้าผมเล่นไอ้ <coughs> ปิดหมวดปิดกั้นนี่มันจะยากขนาดไหนวะ โอเค มันมีคนบวกกันอยู่ จริงดีนะ เอ๊ะ เดี๋ยว ได้เอามาไหมเนี่ย <coughs> โอ้ กุญแจสุสานลืมไปว่าไม่ได้เอามาด้วย จากเงินที่ผมเคยเก็บเกือบถึงล้านนะ สุดท้ายก็เอามาซื้อพวกกล่อง ล้วนเลย เจาะก่อครับ เนี่ย ให้ดูเลย นี่ ยิงเข้าเบ้าหน้าก็จบแล้ว ระหว่างยิงหัวกับยิงเข้าเบ้าหน้ามันเขาเรียกว่า headshot ไหมเหมือนกันครับ นั่นเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะเขาไม่ได้ใส่หน้ากากกันกระสุนมา ผมก็เลยยิงเข้าหน้า เดินเพลินๆไม่ได้เลยเนี่ยต้องระวัง <coughs> ใช่ใช้กระสุน M4 magazine ต้องซื้อต่างหากเลย magazine ราคา 4,000 นั่นแหละ นี่ไม่เอา ของราคา 1,000 แต่กินพื้นที่2ช่องไม่เอา ของราคา 4,000 นะครับ magazine น่ะมันมีให้เลือกด้วยระหว่างมันมี30กับ แม็ก30กับ40เพราะลองค้นหาแบบเชื่อมโยงกันแล้ว <coughs> ราคาปืนก็อยู่ที่ประมาณ 60,000 แม่งปืนนี้แม่งแพงกว่า HK อีกเนี่ย HK นี่เท่าไหร่วะ HK น่าจะ 40,000 มั้ง ถ้าใส่ของแต่งแบบจัดเต็มอะ แพง ฮะเดี๋ยวผมซื้อ ไม่เป็นไรผมมีเฮ้ยเชี่ยละ เดินเพลินเกิน เดินเพลินเกินเดินเพลินเกิน เดินเพลินจน มีคนช็อตนี้ ค่อยๆแล้วกัน เพราะยังไม่ confirm ว่ามันเดินอยู่ทางไหน <coughs> อย่าเอาตัวเองไปเสี่ยงนะเดี๋ยวปืนราคา 60,000 จะหายไป ค่อยๆเดิน ไม่ลกไม่ลกไม่ลก เป็นผู้เล่นหรือเปล่าวะเนี่ย ตัวแฝง อ้าวนี่สวยจัง มึงช่วยแผนไปทางนี้หน่อยดิ มุมยิงไม่ได้อ่ะ เอาไม่ใส่ครับ โอเคกดงัดเรียบร้อย <coughs> จะเล็งสวยๆแล้วแม่งก็ยังว่าวอีก เอ้า เฮ้ย 30,000 ฟิล อันไหนเก็บได้ก็เก็บนะ อันไหนแบบไม่อยากเก็บเยอะ เดี๋ยวผมก็จะทิ้ง <coughs> แนะนำว่าผมไม่ได้ซื้อ safe มาด้วยนะ ไม่มี safe ก็จบฮะ เฮ้ย ผมระวังตัวอยู่แล้ว ท่อซิลิโคน <coughs> เป็นของที่แย่ที่สุด น่าจะไม่ได้แวะอะไรเยอะนะ แค่มาทดสอบปืน แน่นอนว่าพื้นที่ไร่อ่ะ มันมีแค่2ที่ที่ <coughs> ทหารรับจ้างอ่ะชอบไปบุกกันนะ ตรงนี้ก็มีส่วนเกี่ยวด้วยนะ มันใช่เลยแหละ <coughs> ไม่น่ากินเลย ปืนโคตรดีนะ ไม่ต้องวัด เพิ่มใส่แค่เก็บเสียงพอ เดี๋ยวก็กะระยะล้วน เงินไม่มีใครเก็บ ถ้าจะซื้อเซฟได้นะต้อง ความเร็วอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวค่อยไปลองทดสอบในสนามฝึก งั้นก็ไปดูในคลิปวิดีโอผมสิ ผมโพสต์ไว้อยู่ ความยาวไม่เกิน2นาที <coughs> เนี่ย airdrop ชัดเจนเลย ไอ้พวกตี้ไปนู่นกันหมดแล้ว <coughs> มันก็ตกเพราะอะไรวะ นี่คือแบบแพ็กเกจเน็ตรายวันนะ 6 เมกนะครับเนี่ย 6 เมกนี่มันยังขาดขนาดนี้เลยเหรอ ของดี กิจกรรมช่วง AirDrop เนาะ <coughs> เป็นผมไม่เข้าไปยุ่ง ไม่มีทีม ไม่เข้าไป ขอให้ตัวเองปลอดภัยก็พอแล้ว <coughs> เพราะว่ามีกุญแจหมู่บ้านราคา 30,000 ตรงนี้ไม่มีใครฟาร์มซะเลยนะ ปืน AUG นี่บอกไว้ก่อนเลยว่าผมรู้จัก <coughs> วิธีการเล็ง scope ของปืนเกมนั้นนะ ยืดหน้า ออก แบบยืดหน้าไปข้างหน้าเพื่อซูม scope นะ เพิ่มความแม่นอะไรสักอย่างแหละ แน่นอนว่าเกม Counter Strike อ่ะ มันต้องแบบมันต้องหนีบจากแร้ขวาถึงจะ headshot ได้ Global Defensive ก็ดีนะ แต่ปืนบางปืนน่ะ มี scope ก็เล็งผ่าน scope ได้เลยก็มี ปืนบางปืนไม่มี scope บางทีก็ใส่แค่ที่เก็บเสียงอะไรเงี้ย เพราะว่าเกม Counter Strike ซะส่วนใหญ่อ่ะเขาน่าจะเน้นแต่ <coughs> เล่นแต่โหมดวางระเบิด โอเคเนี่ยตรงนี้ก็เป็นจุดอันตรายนะไม่อยากเข้าอีกต่อไปเลย พอเข้ามาปุ๊บ ไอ้พวกทหารรับจ้างที่เหลือแม่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ เนี่ยตรงนี้ก็มีโอกาสเจออยู่นะ เดี๋ยวผมต้องคำนวณหาเส้นทางใหม่ <coughs> ไม่งั้นนี่โดนดักแน่ เดี๋ยวเป็นเพราะว่าผมไม่ใส่หูฟังวะ ประจำ เนี่ยคอกม้านี่ประจำอยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดเป็นแบบ หมดปิดกั้นล่ะ ทวีคูณเลยท่าน <coughs> พอๆกันกับคลังแสงเลย แต่ของมูลค่ามันจะเยอะ ของราคาสูงมันจะมีเยอะ ไอ้พวกกล่องช่างนี่อย่ามองข้ามใช่นะมันมีโอกาส เจอของทอง MP5 เป็นกันหมดเลย ใช่เพราะอัตราการยิงมันเร็ว วันนี้ฟาร์มของปกติ เน้นราคา 1,000 ไว้เยอะๆจะได้ขายเยอะๆเก็บเป็นล้าน น่าจะไม่ได้ซื้อกล่องแล้วล่ะน่าจะเก็บเอาไว้พวก แต่งปืนนั่นแหละ ช่วงนี้ยังชิวๆอยู่น่าจะไปเล่นแผนที่ <laughs> สถานีโทรทัศน์กันหมดแล้วมั้งอะ P90 เป็นงู ใช่ รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีคนนะ น่าจะไปเล่นแผนที่นั้นกันหมดแล้วมั้งอะ ชัวร์เลย สถานีโทรทัศน์ เนี่ยอย่างนี้ผมก็เล่นสบายดิ ชัวร์ป้าบนะน่าจะไปล่าของกันผมก็ไม่สนไม่แคร์แค่มาเล่นอะไรเงี้ยแบบ แค่มาลองปืน มีประเด็น มีคนอยู่ ชั้นบนปะ มันเดินเข้ามาปะ อ้าวปิดประตูด้วย เกมมันอยู่ข้างในอยู่ข้างใน เช็ดกู <laughs> ใครวะ โอ้โห M4 ด้วยเอามานี่กูเอาถ้ามันมาป่านนี้มันน่าจะวิ่งมานะ ช็อปของเพลินเลยเนาะ มีหมวกชั้นดีด้วย มาเช็คให้หมดมันเอาอะไรมามั่ง อ๋อย่องมาใช่ไหม อย่าบอกนะว่าเนี่ยมึงมีสแตมด้วย โอ้ไมโครชิปสีทอง <coughs> มันเลือกของกัน มาได้เวลาแรก ที่เหลือมันหายไปไหนกันหมด เคเบิลอันนี้มันกิน2ช่องราคา 2,000 ก็คุ้มนะ นั่นสินะ เอาพวกนี้ไป มาเตรียมตัวถอนกำลังเพราะมันน่าจะไปเปิดเซฟข้างในแล้วมั้ง ค่อยๆออกแล้วกัน โคตรน่าสงสารนะ มึงปิดประตูอย่างเงี้ยกู <laughs> ก็รู้แล้ว ก็เหรอ จริงๆก็อยาก ได้ของนี่ ก็เสีย แต่ผมคิดว่าไอ้ที่อื่นนี่คงจะไก่ ว่าตอนนี้ เห็นชัดเจนว่าแม่งการคุม เป็นการคุมโหอันนี้ให้ 9 10เลย เออก็ของมูลค่า เห็นเขาโพสต์เป็นมีมอะ หมวกอะหมวกเลยหมวก35 20,000 เออดีโอเค SKS อันนี้เคยรีวิวไปแล้วปืนที่กากที่สุด ทิปราคา 3,000 เอาฟิลออก อือฮึ ถ้าไม่ขายก็เก็บไว้เฮ้ย มันมาจริงวะ บ๊ายบาย ลืมเอายาฉีดนั้นมาว่ะแม่งเลย ยังไม่ทันได้หยิบสายเคเบิลเลยโอเคช่างมัน มันจะมีคนดักไหมเนี่ยทางออกอะ ก็ระวังด้วย ได้ปืน MC เอ๊ะมันปืนคุ้นจังวะ ไม่ดิถ้าเกิดเราแต่งเรา ไม่ได้ใส่ไอ้อันยาวๆแบบนั้นหรอก สำเร็จ AUG แม่งมีประโยชน์จริงๆว่ะเฮ้ย มันดูยิงช้าเออใช่ แสนเลยเหรอโอ้โห150,000ครับ